กรมอุทยานและเทศบาลเมืองลพบุรีเตรียมจับลิงชุดใหม่จาก สาม ฝูง อีกประมาณ ห้าร้อย ตัว หลังกรงสำรองชั่วคราวแล้วเสร็จในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หน้า ที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่นะครับ สำนักช่างเทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี เร่งประกอบกรงลิงสำรองชั่วคราว ที่มีขนาดประมาณ แปดคูณสิบหก เมตร สูง แปด เมตร ซึ่งได้รับงบประมาณจากจังหวัดลพบุรี และงบประมาณของเทศบาลเมืองลพบุรี อีกจำนวน สาม กรง แบ่งเป็นขนาด แปดคูณสิบสอง จำนวน หนึ่ง กรง ขนาด หกคูณสิบสี่ จำนวน สอง กรง รวมกรงสำรองที่ดำเนินการจัดสร้างและเร่งประกอบอยู่ขณะนี้นะครับจำนวน สี่ กรง ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ โดยจะสามารถรองรับลิงได้อีกประมาณ ห้าร้อย ตัว ซึ่งขณะนี้มีความคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละ แปดสิบ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ระบุว่าหลังจากที่เทศบาลเมืองลพบุรีนะครับร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ดำเนินการควบคุมประชากรลิงในเขตเมืองเก่าและสามารถจับลิงมาได้มีจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน ตัว และได้นำมาไว้ที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี โดยได้มีการแยกแต่ละกลุ่มจำนวน สาม กลุ่ม ซึ่งถือว่าเกินศักยภาพที่สถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีจะรองรับได้ และยังคงต้องรองงบประมาณจากทางรัฐบาลในการก่อสร้างต่อเติมกรงลิงถาวรภายในสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรีอีกฝั่งหนึ่งแต่เนื่องจากในปัจจุบันนะครับมีประชาชนผู้ปกครองและนักเรียนร้องเรียนเข้ามาเป็นจำนวนมากว่าลิงจำนวนมากนะครับบุกเข้าไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่เด็กนักเรียนเกือบทุกวัน ซึ่งคาดว่าเป็นลิงฝั่งพระปรางสามยอด ฝั่งโรงหนังมาลัยรามาและฝั่งศาลพระการ มีการขยายอาณาเขตไปยังพื้นที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย ซึ่งมีความจำเป็นเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนและเด็กนักเรียน จึงจัดทำกรงลิงสำรองชั่วคราวขึ้น เพื่อรองรับลิงกลุ่มดังกล่าวประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตัว เข้ามารอไว้ในกรงลิงสำรองชั่วคราวก่อนก่อนที่จะทำกรงลิงถาวรที่ต้องรองงบประมาณจากทางรัฐบาลอุดหนุนมาให้ และอาจต้องใช้เวลานานนับปี
ตอนนี้นะครับเรื่องทำกรงสำรองเนี่ย เราต้องแจ้งให้ประชาชนรับทราบด้วย แล้วก็ทางสื่อมวลชนด้วยที่ติดตามการทำกรงสำรองกรงอันนี้ที่ท่านเห็นข้างหลังผมเนี่ยนะเราเร่งทำทุกวันใช้คนเยอะมากทำกรงทุกวัน แล้วก็ต้องดูความมั่นคงแข็งแรงด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรงแรกเนี่ยเป็นงบประมาณที่เราทั้งหมดเราทำสี่กรง ทีแรกจากกรงหนึ่งเป็นสามกรงแต่ตอนนี้พื้นที่เรามีเท่าไหร่เราจะทำเท่านั้นก็กลายเป็นว่าจังหวัดเขางบประมาณเขาตั้งให้เราหนึ่งกรงของเราสามกรง ก็เป็นสี่กรงนะฮะก็น่าจะได้ ลิงประมาณสักห้าร้อยตัวอย่างต่ำนะห้าร้อยตัว ถามว่าณเวลาเนี้ยปัญหาลิงยังยังยุ่งอยู่ไหมยังยุ่งอยู่นะครับยังไม่เสร็จสิ้นเพราะลิงจริงๆไม่มีใครสามารถประเมินได้ว่ามีกี่พันตัว เราจับมาแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ตัวเพราะฉะนั้นณเวลาเนี้ยเราที่เราหยุดจับเนี่ยผมก็เร่งทุกวันไปตรวจสอบทุกวันนะเพื่อจะรีบสร้างกรงสำรองไว้และจะรับลิงเข้ามา ตอนนี้ผมก็เลยต้องปรึกษากับกรมอุทยานนิดนึงเนี่ยตอนนี้กรมอุทยานเริ่มมาดู เรื่องลิงแล้วว่าจะวางแผนกันยังไงแต่ณเวลานี้ผมบอกได้คำเดียวว่า จะดำเนินการเร็วๆนี้ให้จบสิ้นถ้ากรงสร้างเสร็จตอนนี้กรงกำลังประกอบอยู่กรงแรกเลยนะถ้าประกอบเสร็จเราก็จะจับในตรงนี้ก็ได้สักร้อยกว่าตัวสองร้อยตัวก็จะจับจุดใหญ่บางคนไม่เข้าใจบอกว่าพิบูลเยอะเลยพิบูลเยอะเลยโรงเรียนพิบูลเยอะเลยไม่ใช่หรอกครับพิบูลมันก็ข้ามไปจากปางสามยอดกับศาลพระการมันข้ามเข้าไปแล้วก็ออกมาผมเข้าไปสำรวจในโรงพิบูลเนี่ยสามวันแล้ว วันศุกร์วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ผมไปสำรวจก็ลิงมันเข้าไปแวบหนึ่งแล้วก็ไปก่อกวนนั่นแหละแล้วก็ออกมามาอยู่ที่ปางสามยอดมาอยู่ที่ศาลพระการมาอยู่ที่มาลายรามามันจะเป็นกลุ่มเดียวกันถ้าจับ ถ้าจับนะก็อาจจะเข้าไปจับพิบูลบ้างแต่ถ้าจับหลักก็คือที่ปางสามยอดกับโรงหนังมาลายรามาและข้างนอกจับข้างนอกนี่แหละพอจับข้างนอกมันก็ไม่เข้าไปข้างในแล้วแต่ข้างในก็มีปะปนอยู่บ้างผมบอกได้คำเดียวว่าตอนนี้ผมก็ได้ประสานกับทางโรงเรียนแล้ว ก็จะรีบดำเนินการเดี๋ยวรอกรงเสร็จก่อนนะก็แจ้งให้รับทราบให้แจ้งความคืบหน้าการสร้างกรงแล้วเราก็ดูพื้นที่ที่ตรงไหนที่เราทำได้เราจะสร้างกรงตอนนี้กรงข้างหลังผมเนี่ยมันเป็นกรงใหญ่พอสมควรนะฮะก็จะสร้างให้เสร็จภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยต้องเสร็จแล้วหลังกรงหลังคาต้องเสร็จแล้วก็เลยเริ่มจับลิงได้เลยกรงที่เราเสริมไว้รอจนกว่าของกรงท่านนายกเศรษฐาที่อนุมัติมามาทำเนี่ยอันนี้ถ้าทำเสร็จอันนี้ผมจะไม่ทุกข์ละมันจะได้อีกสักสองสามพันตัวได้แน่นอนนะไม่ต่ำกว่าสองพันน่ะนะจากเดิม หนึ่งพัน จะได้เพิ่มอีก สองพัน เพราะพื้นที่ใหญ่มาก ประมาณใช้ประมาณสี่ สี่ไร่อะใหญ่สามจุดที่สี่ไร่ใหญ่มากนะฮะ แต่ณเวลาเนี้ยก็ทราบข่าวว่าเขาเซ็นอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะก็ถ้ามาเมื่อไหร่ก็เราจะรีบสร้าง แต่มันใช้เวลาเป็นปีครับน้อยปีครึ่งจะเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะต้องเอากรงสำรองเพื่อแบ่งเบาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะนะ ตอนนี้ก็ฝากถึงพี่น้องด้วยว่าใจเย็นๆนิดนึงตอนนี้จับเมื่อไหร่ก็จับได้แต่ตอนนี้รอกรงก่อนนะครับ